รักสลาย โชเฟอร์หนุ่มควงลูกซองโบกฆ่าอดีตเมียครูสาวสวย ล้มคว่ำคาบ้าน มอบตัวสารภาพ ระแวงเมียมีชู้ ทั้งซ้อมทั้งอัดจนเมียทนไม่ได้ ขออย่าขาด ตามง้อขอคืนดีแต่ไม่เป็นผล เลยเกิดความแค้นบุกฆ่า คืนวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2530 พระจันทร์เต็มดวงกำลังโผล่ขึ้นเหนือขุนเขาทางด้านทิศตะวันออกของอำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ณ บ้านเลขที่ 44 หมู่ 1 ตำบลยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในเขตสุขาภิบาลเชียงคำ อันเป็นที่พำนักของอาจารย์สุพิมพ์ เชื้อสะอาด ม่ายสาววัย 31 ปี หารู้ไม่ว่าขณะนี้มัจจุราชในคืนวันเพ็ญกำลังรอคอยฉุดคล้าดวงวิญญาณของเธอออกจากร่าง ด้วยประกาศสิทธิพญายม รักต้องฆ่า เมื่อเวลา 22:20 น.ก่อนจะเข้านอน อาจารย์สุพิมพ์ม่ายสาวเปลี่ยนเสื้อผ้า และสวมเสื้อคลุมพื้นขาวลายเขียวตัวกระทัดรัด เดินลงมาจากชั้นบน เพื่ออาบน้ำที่ห้องน้ำชั้นล่าง หลังจากอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จ เธอก็สวมเสื้อคลุมเดินออกจากห้องน้ำแทนที่จะเดินไปห้องนอนชั้นบน เธอฉุกคิดขึ้นมาว่า จะเอากาต้มน้ำร้อนที่ตั้งอยู่บนเตาไฟหลังบ้าน ฉับพลัน เธอเปิดประตูออกไป จากแสงไฟนีออนที่สว่างจ้า ทำให้เธอต้องตกตะลึง ใช่แล้ว มัจจุราชกำลังยืนทะมึนจังก้า มือปืนยามวิกาลจ้องปากกระบอกปืนลูกซองสั้น ห่างจากอกของเธอประมาณ3 เมตรเท่านั้น พ่อมันมาแล้ว อาจารย์สุพิมพ์ร้องบอกอาจารย์นิเวศ เชื้อสะอาด อดีตอาจารย์ใหญ่ข้าราชการบำนาญ ผู้เป็นพ่อของเธอ ซึ่งกำลังนั่งดูทีวีในชั้นล่างของบ้านนั่นเอง พอสิ้นเสียงตะโกนร้องบอกของเธอ เปรี้ยง เสียงระเบิดจากปืนลูกซองพกสั้น ดังสนั่นหวั่นไหว ท่ามกลางความสงบเงียบในยามราตรี อนิจจา วิญญาณของอาจารย์ม่ายสาว ล่องลอยออกไปจากร่างทันที ส่วนมือปืนเพชฌฆาตได้หลบหนีไปในความมืดไม่รั้งรอ เวลาต่อมาไม่นานนัก พันตำรวจโทบุญมี มูลสาร สารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงคำ พร้อมด้วย พันตำรวจโทประเสริฐ ณ พิกุล สารวัตรปกครองป้องกัน พันตำรวจตรีเงิน สายไหม สารวัตรสอบสวน และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง หลังจากได้รับแจ้ง ได้รีบรุดไปยังที่เกิดเหตุ เพื่อชันสูตรพลิกศพ และสืบสวนสอบสวนหาตัวมือปืนโหดรายนี้ โดยรีบด่วนที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากเวลาที่เกิดเหตุไม่นานนัก พันตำรวจโทบุญมี มูลสาร สารวัตรใหญ่ก็สืบทราบได้ว่า มือปืนที่ดับชีพอาจารย์ไม้สาวครั้งนี้ หาใช่ใครที่ไหน เขาคือนายประนอม ศรีสว่าง อดีตผัวรักของอาจารย์สุพิมพ์ ซึ่งได้หย่าขาดกันไปเมื่อไม่นานมานี้เอง กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มออกปฏิบัติการตามแผนงาน และคำสั่งของสารวัตรใหญ่ และแล้วเวลา 20 นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น คือวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2530 นายประนอมศรีสว่างเพชฌฆาตรักต้องฆ่าได้ติดต่อขอมอบตัว กับพันตำรวจโทบุญมีมูลสารสารัตใหญ่บนสถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงคำนั่นเอง ย้อนกลับไปเมื่อปี 2519 นายประนอมศรีสว่างอายุ 35 ปีอยู่บ้านเลขที่ 73 หมู่ 13 ตำบลยวน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา มีอาชีพเป็นโชเฟอร์ขับรถรับจ้าง วิ่งระหว่างอำเภอเชียงคำไปจังหวัดเชียงราย และขณะนั้นเองนางสาวสุพิมพ์เชื้อสะอาดครูสาวสวยผู้สำเร็จการศึกษาปกส.สูงจากวิทยาลัยครูเชียงใหม่ได้สอบบรรจุเข้ารับราชการเป็นครูณโรงเรียนบ้านดอนมูลอำเภอเชียงคำและโรงเรียนนี้ตั้งอยู่ริมเส้นทางระหว่างเชียงคำ อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย ห่างจากอำเภอเชียงคำบ้านเกิดของอาจารย์สาวประมาณ17 กิโลเมตรช่วงนั้นเธออาศัยนั่งรถเมล์ประจำทางไปโรงเรียนเช้าไปเย็นกลับทุกวัน ฝ่ายโชเฟอร์ประนอมหนุ่มรูปหล่อได้ผ่านพบกับแม่พิมพ์สาวสวยสอนรักก็ได้ปักลงบนอกอย่างจังเสียแล้วจากอาชีพและหน้าที่การงานของชายหนุ่มและหญิงสาวคู่นี้ได้รับแรงทัดทานจากพ่อแม่ตลอดจนญาติของฝ่ายหญิงมีความไม่เห็นด้วยมาตลอดแต่ปรากฏว่ารักย่อมไม่มีพรมแดนหนุ่มประนอมใช้ยุทธวิธีพิชิตรักทุกรูปแบบไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถาว่างั้นเถอะในที่สุดหนุ่มประนอมและครูสาวสุพิมพ์ก็ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์ท่ามกลางอุปสรรคนานานับประการโดยจดทะเบียนสมรสกันเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2520 ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงราย 1 ปีต่อมาทั้งสอง ได้มีพยานรักเป็นลูกชาย ชีวิตรักของครอบครัว ย่อมมีสุขและคนทุกข์ท่ามกลางความรักตามประสาชาวพาราทั่วไปโดยทั้งคู่มีรังรักอยู่ภายในบริเวณบ้านของอาจารย์นิเวศผู้เป็นพ่อตานั่นเองชีวิตรักเริ่มหักเห เมื่อนายประนอมเดินทางสมัครไปทำงานตะวันออกกลางประเทศซาอุดิอาระเบียเมื่อปี 2526 โดยได้ไปทำงานอยู่ 9 เดือนแล้วเดินทางกลับในระหว่างนี้นี่เองจะเป็นเพราะพิษรักแรงหึงตามตำรา หรือความหวาดระแวงก็เป็นได้ ทำให้นายประนอมได้รับกระแสข่าวว่าเมียรักของตนมีชู้มีพฤติการเอาใจออกห่างและได้พยายามคาดคั้นสอบถามอาจารย์สุพิมพ์แต่ได้รับการปฏิเสธจากเมียรักเรื่อยมา ในเวลาเดียวกันนี้เองอาจารย์สุพิมพ์ซึ่งอยู่กับลูกท่ามกลางพ่อแม่ญาติพี่น้องได้สมัครศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เพื่อยกระดับฐานะการศึกษาของตน จนสำเร็จปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต ส่วนนายประนอมนั้น เมื่อกลับจากซาอุก็กลับมายึดอาชีพขับรถโดยสารประจำทาง วิ่งจากอำเภอเชียงของถึงกรุงเทพ ระยะนี้นี่เอง นายประนอมเริ่มติดยา และดื่มสุราควบคู่ไปด้วยเป็นอาจิน ทุกครั้งเมื่อเมากลับเข้าบ้าน มักมีเรื่องทะเลาะกับเมียทุกครั้ง บางครั้งถึงขั้นทำร้ายร่างกาย ตบตีอาจารย์สุพิมพ์ เดือดร้อนไปถึงตำรวจก็มี ในที่สุดเรือรักก็แตกสลาย ทั้งคู่ได้จดทะเบียนหย่า สิ้นสุดสภาพผัวเมีย เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2529 โดยลูกชายอยู่ในความดูแลของอาจารย์สุพิมพ์ แต่แล้วตัดบัวก็ยังเหลือเยื่อใย ไฟรักยังไม่สิ้นเชื้อ หลังจากหย่าขาดกันแล้ว นายประนอมได้พยายามงอนง้อขอคืนดีกับเมียรักมาตลอด ฝ่ายอาจารย์สุพิมพ์ได้ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ปฏิเสธการขอคืนดีกับนายประนอมโดยสิ้นเชิง จึงสร้างความเครียดแค้น สมอยู่ในหัวอกของนายประนอมอยู่ทุกวินาที จากบันทึกของอาจารย์สุพิมพ์ ปรากฏว่านายประนอมได้เคยทำร้ายร่างกายข่มขู่อาฆาตมาตร้ายมากมายหลายครั้งด้วยกัน ยิ่งสร้างความระทมขมขื่นอยู่ในหัวใจของอาจารย์สาว เปรียบเสมือนแก้วที่มีรอยร้าว ซึ่งยากแก่การประสานเสร็จแล้ว หลังจากได้รับใบหย่าคนละใบ ไว้เป็นอุทาหรณ์แห่งความรัก และในเวลาเดียวกัน อาจารย์สุพิมพ์ก็ย่อมมีสิทธิอิสระเสรีภาพเต็มตัว ย่อมเป็นธรรมดาอยู่เอง ที่ม่ายสาววัย 30 ยังแจ๋ว รับราชการมีตำแหน่งอันมีเกียรติ ความรู้มีปริญญาเป็นสิ่งรับรอง ย่อมมีชายหนุ่มและแก่ทั้งหลายหมายตาเมียงมอง เพื่อนหญิงและเพื่อนชายไปมาหาสู่ ประกอบกับอาจารย์สุพิมพ์ เป็นผู้มีอุปนิสัยดี ร่าเริง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จึงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ตลอดจนเพื่อนร่วมงานทั่วไป ซึ่งหาได้ประพฤติชั่วตามที่นายประนอมผัวรักระแวงสงสัยแต่อย่างใดไม่ แต่ดำกฤษณามาบังตาจนมืดมน ปัญหารักซึ่งไม่มีใครจักตัดสินได้ ความตายเท่านั้นคือที่สิ้นสุด เมื่อตามง้อขอคืนดีไม่มีหนทาง อีกทั้งเมียรักหันเหชีวิตใหม่ นายประนอมจึงสวมวิญญาณเพชฌฆาตโหดทันที ลูกซองพกคู่กายใช้เป็นเครื่องตัดสิน ในที่สุดต้องเดินเข้ารับโทษ กรรมใดใครสร้าง กรรมนั้นย่อมตอบสนอง แม่พิมพ์ของชาติต้องจบชีวิตไป ท่ามกลางความเศร้าสลดของพ่อแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนร่วมงาน ลูกศิษย์ลูกหา ตลอดจนผู้ที่รักใคร่ทั่วไป อาจารย์สุพิมพ์เชื้อสะอาด เกิดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2499 เป็นบุตรคนที่ 4 ในจำนวน 7 คนของนายนิเวศ นางคำ เชื้อสะอาด สำเร็จการศึกษาปกศ.สูง วิทยาลัยครูเชียงใหม่ เมื่อปี 2518 รับราชการครั้งแรกในตำแหน่งครูตรี โรงเรียนบ้านดอนมูล สปอ.เชียงคำ จังหวัดพะเยา ครั้งสุดท้าย ดำรงตำแหน่งเป็นอาจารย์หนึ่งระดับ 4 โรงเรียนบ้านวังเค็มใหม่ สปอ.เชียงคำ ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สำเร็จปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2530 รวมเวลาที่รับราชการทั้งสิ้น 10 ปี 8 เดือน กับอีก 22 วัน อาจารย์สุพิมพ์เชื้อสะอาด จากโลกนี้ไป ไม่ได้เกิดจากความประพฤติชั่วแต่อย่างใด แต่เกิดจากปัญหาในครอบครัว ที่ไม่สามารถตกลงกันด้วยดี รักนี้ จึงต้องสังเวยด้วยชีวิต และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2530 ท้องที่สภ.เชียงคำ จังหวัดพะเยา ขอขอบคุณ สำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ